ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องนายดาบปราบผีนะครับ คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ส่วนตัวผมชื่อเล่นชื่อดาบเดียวนะครับเผื่อ เอฟ ซี จะได้เรียกถูก คือ อี พี แรกเนี่ยมีอยู่ว่ามี เอฟ ซี ทางบ้านนะครับส่งรูปภาพรูปภาพหนึ่งมาให้ผมดูผมก็ดูผ่านทางรูปภาพนี่แหละเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นให้ดูนะครับรูปภาพนี้ก็จะเป็นวิว ภายในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนาะ เอฟ ซี ส่ง รูปนี้มาแล้วสอบถามนายดาบว่า เนี่ยช่วยดูให้หน่อยในรูปภาพนี้ มีเปรตไหมสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับเร้นลับอะไรได้ไหมอ่านายดาบก็ดูปุ๊บ ตอนนั้นนายดาบกำลังทำงานอยู่นะแล้วนายดาบก็มานั่งเข้าสมาธิดูปรากฏว่าภาพที่เขาส่งมาให้จากทางบ้านนะนะเออในนายดาบตรวจสอบแล้วอ่ะเออมี นายดาบสัมผัสได้ว่ามีเปรตวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านที่ตามรูปภาพนะที่ส่งมาให้นายดาบดูนะ เออแล้วเขาก็ถามต่อว่าเปรตเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนายดาบก็ดูว่าเปรตเป็นผู้ชายเออแล้วนายดาบได้ดูต่อไปอีกว่า ไม่ได้มีเปรตแค่ตนตนเดียวนะ ในภาพเนี้ยในหมู่บ้านเนี้ยมีเปรตอยู่สองตนนะนายดาบก็เลยบอก เอฟ ซี ท่านท่านที่ส่งรูปมาให้นายดาบดูนะบอกว่าสัมผัสได้ถึง วิญญาณเปรตสองตนนะและ เอฟ ซี ท่านเนี้ย พอคุยกับดาบอะก็ตกใจมากว่าเอ๊ะแล้วดาบรู้ได้ยังไงว่ามีสองตนเอ่ออันเนี้ยดาบก็ เข้าสมาธิฌานนะแล้วก็ใช้ฌานตรวจสอบดู ก็พอดูภาพนี้เสร็จนายดาบก็รับรับปากว่าจะลงพื้นที่เนาะไปช่วยนะไปแก้ไขไปฟังความเดือดร้อนจากชาวบ้านเนาะว่าเขามีอาการหวาดกลัวยังไงอะไรยังไงเบื้องต้นเขาบอกว่ากลางค่ำกลางคืนแล้วเขาออกมาจากบ้านไม่ได้เลย ลูกเล็กเด็กแดงก็ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่า กลัวเปรตนะเดี๋ยวดาบจะลงพื้นที่นะที่จังหวัดสิงห์บุรี ครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับผม เอ่อ เรียกว่านายดาบปราบผีก็แล้วกันเนาะวันนี้ลงมาพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีที่นี่อำเภออะไรแม่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบลอะไรครับ
ตำบลบางพุทรา
ตำบลบางพุทรา
อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
อ่าหมู่อะไรเนี่ยที่นี่หมู่อะไร
ไม่มีหมู่จ้ะ
อืม
ซอยสิบสาม
แล้ววันนี้ที่ผมมาเนี่ยแม่อยากให้ผมมาช่วยเรื่องอะไร
อยากให้ช่วยเรื่องเรื่องเป็ดข้างบ้านกับไอ้ที่บ้านมีของ
อ่าฮะ อ่าครับเปรตเปรตเป็นลักษณะยังไงที่แม่เห็นแม่เจอบ่อยไหม
บ่อย เห็นแต่ตอนกลางคืนน่ะนอนอยู่บ้านใหญ่เห็นสูงลิบเลยสีขาว
เออแล้วเขาก็เดินอยู่แถวเนี้ยในหมู่บ้านแล้วใช่ไหม
เดิน เดินอยู่
เอแล้วเขาบอกกันว่าเปรตผู้ชายเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเนี้ยจริงไหมมีใครเคยเห็นไหม
จริง จริงค่ะ
มีคนอื่นเห็นใช่ไหมที่ไม่ใช่แม่
มี
ได้ยินแต่เสียง
แต่มี มีมีคนมาเช่าบ้านอยู่แล้วเขาเคยเห็นเขาเห็นแล้วเขาก็ออกไปแล้วเขาอยู่ไม่ได้
อ่ะ แล้วเวลาแม่เห็นเห็นตอนกลางคืน
ใช่
อ่าเห็นเห็นล่าสุดเนี่ยตอนกลางคืนเป็นเป็นคืนเดือนหงายใช่ไหม
ตอนคืน ใช่
เขาก็เดิน
เขาก็เดินมือเอ้ตอนน้ำท่วมนะเดินเนี่ยเดินยังยังเพิ่งสี่ทุ่มนะยังไม่ได้นอนเลยเดินจ้อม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 
อ่า ตอนสี่ทุ่มเดินแม่แอบมองอยู่มุมไหน
ในห้องบ้านนั้น
แม่อยู่บ้านนั้นเหรอ
ใช่แต่ก่อนอยู่บ้านนั้น
อ๋อแม่แต่ก่อนแม่อยู่ข้างใน
ใช่
เขาก็เดินวนไปวนมาอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็เดินไปไปมาบางทีก็นั่งยองๆที่หน้าต่างขอข้าวกิน
นั่งยองๆหน้าต่างไหนข้างบนนั่นเหรอ
ใช่ข้างบน
แล้วเขาขอข้าวกินคือเขาพูดเหรอ
เขาพูดขออยากกินต้มจืดวุ้นเส้นเขาก็หยิบวุ้นเส้นในหม้ออยู่
เข้าเข้าฝันหรือไงหรือไง
ไม่ฝัน
เหรอ
เห็นเป็นตัวเป็นคุยกันอย่างเงี้ยอ่ะแล้วแม่ไม่กลัวไง
ใช่ ไม่กลัวเขากลัวกันเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ออกกันหมด
อ๋อแต่แม่เห็นมันคนคุ้นเคยกันก็เลยไม่กลัว
ใช่
แล้วแล้วมันจริงไหมเหมือนปากเข้ารูเข็มอย่างในหนังนะจริงไหม
จริงจริงจริง
ปากเขาไม่เหมือนปากเราเหรอ
และ และเขาดูดดูดขาไก่นะเป็นรอยเข็มเข็มเข็มร่วงร่วงที่ชานหน้าบ้าน
อ๋อเป็นรอยดูด ขาไก่เนี่ยเรามาดูแล้วมันเป็นรอย
ใช่
จุดจุดรอยที่เขาดูดไป
ใช่
คือปากเขาไม่เหมือนปากเราแล้ว
ไม่เหมือน
แล้วแล้วมือเท้าอะไรเขาเป็นยังไง
ไม่เห็นมือแต่เห็นแต่มือดิของแต่ตอนนั้นเห็นมือใหญ่
พวก ใหญ่ไหมอย่างที่เขาบอกว่าใหญ่เท่าใบลานจริงไหม
ใหญ่มาก จริง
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 แล้วเขาเหมือนคนเราไหมเหมือนปกติไหมหรือเขาดำหรือเขาขาวหรือยังไง
เขาก็เหมือนคน เรานี่แหละทั่วไปนี่แหละแต่
ทั่วไปไหม อืม
เขาใหญ่ ใหญ่มาก
อืมแล้วตอนที่เขาเสียแม่อยู่
อยู่
ตอนนั้นแม่อายุเท่าไหร่ตอนที่เขาเสีย
ตอน ก็ประมาณเท่าไออันเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่า
เนี่ยแม่เด็กคนที่ตายอ่ะเขาพ่อแม่พ่อเขาอะตาย เขาก็เอาข้าวไปเสือกเสือกเสือกแล้วก็จะกินหรือไม่กินเขาก็ไม่รู้จนเน่าอะเขาถึงได้รู้ว่าพ่อเขาตาย
อ๋อเขาเป็นโรคปะแล้วก็ป่วยอะไรไหม
เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้
อ๋อ อ่า
ลูกสาวเขาก็เอาข้าว วางให้เสือกเสือกเสือก
อืม อ่ะแล้วส่วนตัวแม่เชื่อเรื่องผีไหม
เชื่อ
อ่ะ
แม่เชื่อ
แล้วแม่เชื่อเรื่องบาปบุญไหม
เชื่อ
แม่ก็ไม่มีอะไรแนะนำก็อยากจะให้ทำบุญเนาะสวดมนต์อะไรเงี้ยรักษาศีลนะมันมันก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าก็อันนี้ก็อาจารย์ฝากมาให้แนะนำให้
จ้ะ
ทำบุญทำทานมั่ง
จ้ะ
โอเคก็ไม่มีแล้วละเดี๋ยวผมจะเชิญวิญญาณเปรตเนี่ย นะทั้งสองตนนะไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะโอเค อ่าครับนี่นะครับเอ่อ เป็นบ้านที่ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับเอ่อมาเป็นเปรตนะครับเอ่อก็มาเดินวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ ให้ คุณพี่ท่านนี้นะครับจุดธูปบอกกล่าวนะครับ อ่าอ่ะครับเอ่อคือ น้องท่านเนี้ยเขาส่งรูปเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแม่
พระแม่อุมา
อ่าพระแม่อุมาใช่ไหม
นางกวัก
อ่านางกวักเนาะเออเนี่ย
ว่า
ก็คือเนี่ยผมเข้าฌานแล้วก็สัมผัสได้นะว่ามีจิตวิญญาณของอสุรกายแฝงอยู่ในในในรูปปั้นเนี้ยสามตนเนาะแล้วก็ส่งผลให้น้องคนเนี้ยไม่สบายบ่อยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่สบายยังไง
ปวดท้องปวดหลัง
เป็นเป็นตลอดเลยไหม
แล้วก็มี
เป็นตลอด
เป็นตลอด
ลูก
จริงๆแล้วในรูปปั้นนี้ก็มีเทวดาอยู่ด้วยเนาะแต่เทวดาขั้นพลังต่ำกว่าอสุรกายเนาะ แต่ก็เดี๋ยวจะเชิญเทวดาท่านไปอยู่ที่อื่น แล้วก็ จะเอาจิตวิญญาณของอสุรกายเนี่ยออกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเนี้ยเอาไปไว้วัดเนาะแม่โอเคเนาะ
จ้ะ
เออโอเคนะก็ก็จะไม่มีการทุบทำลายเนาะ
และ พลอยธนูอะ
อ่ะ พลอยธนูไม่ไม่มีอะไร
อ๋อจ้ะ
เนาะไม่ไม่ได้มีของที่ไม่ดีแต่ยังไม่ได้ดูให้เลยว่าเนาะเป็นจิตวิญญาณดีไหมอะไรเงี้ย
มาคู่กัน
มา
เนาะ
มาคู่กันวัด
คู่กัน
อ่ามาคู่กันแต่แต่อันนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไรอันนี้มีเ
เดียววัดเดียวกัน
อันนี้มี
นาะอ่ะ ก็ เดี๋ยวผม ไปเข้าสมาธิสักครู่ครับอ่ะ
ก็เราไม่รู้อาการอะไรก็ไอ้เจ๊มันอยู่เจ๊ไม่รู้เราเขาไม่เคยมาให้เราเห็น
อ่ะ อ่ะพี่ยังไงเสาต้นนี้มันยังไง
มันเป็นยังไง
ก็มีคนเห็นเนี่ยเป็นนางไม้ก็คือพวกเขามานอนตรงเนี้ยเขาเห็นผู้หญิงเดิน
อ่า
แต่เราไม่รู้เราไม่ได้
อ่า
เห็นผู้หญิงเดินแล้วก็เรื่องเขาตกใจกลัวเยี่ยวแตกลงข้างล่างอะ
อยู่
อ่าเห็นบ่อยไหม
บ่อย
แล้วพี่เห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะ
อ่าแต่คนเห็นไม่ได้อยู่
คนอยู่นี่ไม่เห็นหรอกคนอยู่นี่ไม่เคย
ใช่
คนอื่นเนี่ย
เห็น
ไม่เห็นแต่เดินแต่ข้างบนจะเสียงมีคนเดินตลอด
อ่าเนี่ยเดี๋ยว อ่าก็คือเสาต้นนี้เนาะก็ก็มี มีอะไรอยู่ในนี้แหละเนาะผมสัมผัสได้ก็เป็นเทวดาคันทัพนั่นแหละเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเชิญท่านออกจากเสาต้นนี้เนาะก็คนที่บ้านนี้ก็จะได้ไม่กลัว นะโอเค